สวัสดีค่ะชื่อคุณตาปีดีเวียทยวันนะคะอายุ25ปีวันนี้หนูก็จะมาแชร์ประสบการณ์การติดโควิดของหนูนะคะของหนูเนี่ยเป็นเคสที่ตั้งคันอยู่ด้วยนะคะ20สัปดาห์ซึ่งเราไม่สามารถทานยาหมอหรือฟ้าทลายโจรได้นะคะเริ่มแรกเนี่ยก็มีอาการเจ็บคอนะคะก็คืนก็มีไข้แล้วก็เริ่ม,มไม่ได้กลิ่นไม่รับรสนะคะซึ่งที่บ้านเนี่ยทำ C G I อยู่แล้วคุณแม่ก็เลยให้มาวิ่งกับไวเลอร์กองเนี่ยมาทานนะคะตั้งแต่เริ่มมีอาการเลยนะคะ แล้วพอไปตวรวจโควิดเนี่ยขาก็ให้รอผล3วันนะคะระหว่างรอเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางสาธารณสุขโรงพยาบาลเลยนะคะหนูก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะก็ก็เลยทานมาวิ่งกับไวเลอตองน,นะคะ3-4วันจนอาการดีขึ้นนะคะพอรับผลตรวจออกมาเนี่ยว่าติดเชื้อโควิดนะคะ ก็แจ้งทางโรงพยาบาลไปนะคะว่าเราตั้งขัดนะคะก็ไม่สามารถจ่ายยาหรือเอ็กซเร์บอดให้เราได้นะคะคุณหมอก็แนะนําให้ต้อบติดตามดูอาการดูแลเดวอยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะหนูก็เลยคันมาวิ่งกับวัยเลย็กอมาตลอดนะคะจนกระทั่งครบกําหนด14วันนะคะก็ไปตรวจซ้ํา ผลก็เป็นลบนะคะไม่มีเชื้อแล้วนะคะส่วนแฟนเนี่ยก็เริ่มคาันมาวิ่งกับไปเรือรองเหมือนกันตั้งแต่หนูเริ่มมีอาการเลยนะคะแล้วก็ไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อโควิดนะคะแต่ว่าแฟนไม่มีอาการเลยเลยมีแค่เป็นไข้ยอยู่แค่2วันนะคะส่วนแม่กับน้องเนี่ย ไปตรวจเหมือนกันไม่ติดเชื้อนะคะไม่พบเชื้อผลเป็นลบนะคะเพราะว่าแม่กับน้องเนี่ยทานมาวิ่งกับไวเดอร์ตองมานานแล้วนะคะหนูขอแนะนําเลยนะคะ2ตัวนี้นะ,ะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะมาวิ่งน,นี้เป็นวิตามินรวมนะคะส่วนไวเดอร์ตองเป็นตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะมีอยแล้วก็คาร้านคนท้องทานได้นะคะโควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะถ้าเรามีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงค่ะ